เออ เนี่ยความเจริญของกรุงเทพ
โอ้ รถไฟฟ้าครับ
รถไฟฟ้ามาหานะเธอ
เออมา ความเจริญ
รถไฟฟ้ามาหานะเธอ
ความเจริญของกรุงเทพ โอ้ยบิงไปบิงมาที่ล่ะมัน
โอ้ยนึกเห็นใจคนดูมาก
เออ
พลิกไปเอียงคอ
เออ ไม่ต้องพีคไม่ต้องพีค
ถ่ายมุมไหนก็ยาวเลย
ถ้าทางนี้ก็ทางนี้ไปเลยถ้าทางนี้ทางนี้ไปเลย
คนดูต้องคอยเอียงคอตาม
ต้อง <laughs> ใช้ความสามารถเฉพาะตัว
หลายคนนะพอถ่ายรูปผมต้องเอียงคอตาม
<laughs> ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ดู มุมที่สวยครับ
เดี๋ยวเห็นอยู่ก่อนเดี๋ยวเห็นอยู่แต่ทางไฟ อะไร ไม่ใช่วัด ฮะไม่ใช่วัด เจ้าวัด
ตึกสูงจังเลยครับ ตึกสูงมากเลย
เออก่อนนั่งรถไฟฟ้าก่อนเลี้ยวเห็นป้ายเลยนะ
รถไฟฟ้าครับ อันนี้สีอะไรเนี่ย สี <laughs> ไฟฟ้าสีอะไรมาเนี่ยสีชมพูเหรอ สีชมพูหรือสีส้ม
บังแล้วอยู่ฝั่งนั้นบัง
อ้าว
ต่อไปจะได้มีคนเยอะๆได้ฉาก
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
จะได้มีฉากพักพวกด้วย ภาพมุมสูงเหรอโอเคครับเลย พวกหาได้ตอนรถไฟมาก รถไฟออกมาไฟ เดี๋ยวเราไป ผู้เดินไปสถานีรถไฟที่ รถไฟอ่ะ อย่างนี้ผมว่า ฝั่งไหนใกล้สุด ฝั่งโน้นเนาะ
พอๆกัน ถ้าเรามาอยู่นี่เราก็ขึ้น
เรากลับฝั่งโน้นใช่ไหม
ฝั่งนู้นก็ได้ฝั่งนู้นก็ได้ซ้ายก็ต้องไปวนอยู่ดี ต้องวนฝั่งซ้าย
ไม่ทางนี้มึงออกไปเลยไม่ใช่เหรอ
ออกไปเนี่ยออกไปเลย
เออ
ไม่ใช่ที่ออกนู้นไปโผล่นู่น
เหมือนกันใช่ไหม
พอๆกัน
เออ
นี่จุดศูนย์กลางกรุงเทพ